กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะยังคงเกาะติดการประเด็นของวัคซีนโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าช่วงนี้รัฐบาลจะพยายามเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้เข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้เร็วที่สุดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเอง แต่ในอีกมุมหนึ่งในมุมของพี่น้องประชาชนนะคะปฏิเสธไม่ได้ว่าเขามีคำถามเกิดขึ้นในใจหลายอย่างเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ทำไมอะไรที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ซึ่งก็รวมถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ดูจะช้าไปหมดเลย ในขณะเดียวกัน ประชาชนทำไมไม่มีสิทธิ์เลือกในการที่จะรับวัคซีนว่าอยากจะฉีดยี่ห้อไหน วัคซีนที่เข้ามาฉีดให้กับประชาชนในประเทศเวลานี้เนี่ยก็มีน้อยเกินไปเพียงแค่สองยี่ห้อเท่านั้นเอง และนอกเหนือจากนี้ยิ่งคนที่มีโรคประจำตัวค่ะ ก็จะยิ่งกลัวไปใหญ่ละว่าตนเองเนี่ยจะมีอาการไม่พึงประสงค์หรือผลข้างเคียงที่อันตรายรุนแรงหลังจากที่รับวัคซีนแล้วหรือไม่ เอาเข้าจริงๆ ข้อจำกัดในการนำวัคซีนเข้ามาในประเทศมีอะไรบ้าง ลองไปฟังคำอธิบายจากที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณธนิตพลชัยนันท์กันค่ะ
ต้องบอกว่าอยู่ที่กลุ่มไหน ถ้าท่านเป็นบุคลากรทางการแพทย์ หรือท่านทำงานอยู่ด่านหน้า ท่านเข้าถึงได้ง่ายมาก เพราะว่าเฟสแรกจบไปแล้ว ระดับที่สองคือการรักษาคนที่มีความเสี่ยงนะครับ ตอนนี้กลุ่มคนกลุ่มที่สองก็คือคนที่เป็นเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังนะครับ สมองหัวใจปอดไต มะเร็งเบาหวานอ้วนเนี่ย คนพวกนี้ถ้าติดเชื้อเขาจะตาย โอกาสตายเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปที่เป็นปกตินะครับ รวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยร่างกายเขาอ่อนแอเมื่อติดเชื้อปุ๊บเขาก็ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาสู้ เขาก็อาจจะเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยหนักได้ ดังนั้นเนี่ยเราจึงโฟกัสไปที่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มที่จะยากนิดนึงในช่วงนี้นะครับ ก็คือกลุ่มของประชาชนทั่วไป อันนี้ก็ต้องเรียนว่า เห็นใจกลุ่มคนที่เป็นกลุ่ม ที่สองเถอะนะครับผมเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะอยากฉีดวัคซีนนะครับแต่ว่ากลุ่มที่สองเนี่ยเขาเป็นแล้วเขามีโอกาสเสียชีวิตสูงนะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มที่สามทุกคนเนี่ยจะไม่เห็นใจนะครับเพียงแต่ว่า ผมอาจจะต้องใช้คำว่าเราขอความเข้าใจนะครับว่า เรามีระบบในการจัดการเรื่องของการสาธารณสุขเนี่ยโดยเราเอาคนแข็งแรงมากๆไว้ข้างหลัง เพราะว่าเราไม่สามารถฉีดเจ็ดสิบล้านคนพร้อมๆกันทีเดียวกันในวันเดียวกันได้นะครับถ้าใครที่มีโอกาสเข้าใจหลังบ้านในการทำงานของหมอพยาบาลนะครับรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเรื่องอะไรต่างๆเราจะเข้าใจว่าการที่เราจัดการวัคซีนเนี่ยไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะครับ มีปัญหาทุกขั้นตอนเพราะวัคซีนเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน ครับ ก็ เราจริงๆเราทำ เราพยายามทำอยู่แล้วนะครับในการบอกให้ประชาชน ตัดสินใจในการฉีดวัคซีน หนึ่งคือเราบังคับคนไม่ได้ในการที่จะมาฉีดหรือไม่ฉีดนะครับสอง คือเราก็พยายามออกข่าวถ้าใครติดตามข่าวไม่ว่าจะเป็นของสบคกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรืออ่าหรือแม้แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนนะครับ อ่าเราก็จะเห็นนะครับว่า วัคซีนทุกตัวเนี่ยก็มีความปลอดภัยในระดับสูง ผมใช้คำนี้นะครับ คือวัคซีนทุกตัวในโลกนี้ที่ผลิตขึ้นมาในสภาวะฉุกเฉิน วัคซีนเนี่ย ต้องเรียนก่อนว่าวัคซีนโควิดเนี่ย เราผลิตขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราพยากรณ์ว่าจะเกิดโควิดแล้วผลิต ในระยะเวลาสิบปียี่สิบปี แต่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่มันมีการระบาดเกิดขึ้นใช่ไหม ทีนี้พอมันระบาดเกิดขึ้นปุ๊บเราก็รู้ตัวแล้วครับว่าเราต้องหาวิธีหยุดยั้งการระบาดก็ผลิตวัคซีน ปัญหาคือวัคซีนหนึ่งตัวเนี่ยจริงๆแล้วใช้ระยะเวลาในการผลิตเนี่ยมากกว่านี้เยอะครับ เราต้องใช้ตัวอย่างในการทดลองเราต้องทดลองด้วยรูปแบบที่ตามที่ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกกำหนด นะครับแต่ปัญหาคือสุดท้ายแล้วเนี่ย ทั้งองค์การอนามัยโลกเองก็ดีบริษัทวัคซีนเองก็ดีแม้แต่คนที่อยู่ใน ดับเบิลยู เอช โอ ที่เป็น ประเทศต่างๆที่เข้าร่วมโครงการอยู่เนี่ย เราก็มีความเห็นตรงกันว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรายังผลิตในรูปแบบเดิมเนี่ย เราจะได้ฉีดเข็มแรกเนี่ยในอีก น่าจะเป็นปลายปีนี้ ของโลกนะเข็มแรกของโลกนะในแต่ละยี่ห้อ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตัดนู่นตัดนี่แล้วมันไม่มีความเสี่ยงเนี่ยเราก็สามารถที่จะย่นระยะเวลาได้ทีนี้ ก็มาถึงคำถามว่าแล้ว องค์การอนามัยโลกคิดยังไงองค์การอนามัยโลกก็บอกว่าเฮ้ยก็โอเคนะถ้า คุณจะตัดนู่นตัดนี่ออกบ้างแต่ว่ายังเกิดความปลอดภัยอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ย แทนที่จะทดสอบกับกลุ่มตัวอย่าง นะครับ แล้วก็เว้นระยะ ไปอีกสามเดือนไปทดสอบใหม่ก็ไม่เป็นไรตัดตรงนี้ออก ทดสอบไปเลยทีเดียวถ้าไม่มีผลข้างเคียงก็ถือว่า พอไปได้แต่วัคซีนทุกตัวยังคงต้องพัฒนาเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็ต้องมี วัคซีน โควิดหนึ่ง สอง สามไข้หวัดใหญ่ก็มีฮะสายพันธุ์ A B C ไปไปเรื่อยครับ นะครับเพราะนั้นเนี่ยความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกและ หมอระดับเรียกว่าระดับโลกเขาเขายอมรับก็ถือว่าปลอดภัยในระดับสูงครับ เราเชื่อว่าหมอระดับโลกเนี่ยเขาไม่เอาชีวิตคนมาล้อเล่นแน่นอนเพราะนั้นเนี่ยมาประกอบกับสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราเนี่ย จะต้องมานั่งพิจารณาด้วยว่าแล้ววัคซีนแต่ละตัวเนี่ยมีความปลอดภัย ขนาดไหนเราก็พยายามจะดูบริษัทที่เขามี มีมาตรฐานในการผลิตเนี่ยที่ข้ามขั้นตอนน้อยที่สุดหรือไม่ข้ามขั้นตอนเลย ซึ่งก็เรียนยืนยันนะครับว่าสองตัวแรกที่ประเทศไทยเอาเข้ามาก็คือตัวไซโนแวคกับตัวแอสตราเซเนกาเนี่ยก็จะเป็นสองตัวที่ ที่วัคซีนเขาไม่ได้ข้ามขั้นตอนการผลิต นะครับแล้วก็เป็นวัคซีนที่ผลิต ด้วยสภาวะปกติ รวมไปถึง เป็นเชื้อตายซึ่งซึ่งเชื้อตายแล้วก็คือฉีดศพโควิดเข้าไปเพื่อให้ร่างกายรู้ว่า เดี๋ยวอีก อีกสักพักหนึ่งมันจะมีเชื้อแบบนี้เข้ามาคุณสร้างภูมิคุ้มกันนะก็อาจจะมีบ้างที่มี side effect นะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ ที่ฉีดเนี่ยก็ เห็นเต็มที่ก็คือตัวร้อนนะครับอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คงมีบ้าง แต่ว่าไม่ได้มีอะไรรุนแรงยังไม่มีเคสในการเสียชีวิตจากโควิดนะครับแล้วก็ผมเรียนว่า ไม่รู้ว่าใครจะเชื่อบ้างแต่ว่า ในทางการแพทย์เนี่ยสุดท้ายเราพิสูจน์ได้เพราะมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับ คุณหมอเขาก็ยืนยันว่าหลายเคสที่มีการเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนนะครับ สุดท้ายเนี่ยครับก็เรียนว่าวัคซีนทุกชนิดนะครับ ผลิตออกมาเนี่ยหลังจากที่มีการกลายพันธุ์หรือเปลี่ยนสายพันธุ์ แล้วก็ ต้องเรียนว่าตัว ตัวเชื้อโรคนะครับ โควิดบ้างนะครับไข้หวัดใหญ่บ้างเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ตัวเองเพื่อความอยู่รอดนะครับ เราก็ต้องไล่ตามเข้าไปเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเรียนว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราจะ เป็น จุดที่เราสามารถหยุดให้ไม่มีการติดต่อ หรือ สามารถทำให้โรคนี้หายไปจากโลก โรคนี้หายไปจากโลกของเราได้นะครับ แต่จะเป็นการป้องกันนะครับอย่างแรกเลยครับวัคซีนเนี่ยฉีดไปปุ๊บเนี่ยท่านโอกาส ที่จะเชื้อจะลงปอดเนี่ยจะน้อยละนะครับมีงานที่เอ่อมีมีสิ่งที่ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยก็คือว่ามีคนจีนที่ฉีดตัว ซิโนฟาร์มนะครับแล้วก็มาในประเทศไทยปรากฏว่ามาอยู่เสร็จปุ๊บก็ติดโควิดนะครับฉีดแล้วนะครับติดโควิดพอติดโควิดเสร็จปรากฏว่าคนในครอบครัวหกคนเนี่ยก็ หนักหลายคนนะครับสามคนเนี่ยหนัก ปรากฏว่าคนนี้ก็ไม่หนัก นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าคุณก็ก็ติดนะแต่ว่าอาจจะไม่หนักหรือรวมไปถึง ตัวอื่นครับไม่อยากจะเอ่ยชื่อครับเดี๋ยวจะจะกลายเป็น เป็นเรื่องเวลากันไปแต่ว่าวัคซีนทุกตัวเนี่ย ไม่ใช่ว่าฉีดแล้วจะไม่มีโอกาสติดก็ติดนะครับส่วนถ้ามันพัฒนาสายพันธุ์ไปเราก็เดี๋ยวจะมีทางบริษัทก็จะพัฒนามาเองครับอาจจะไม่ใช่เฉพาะแค่สิบกว่าบริษัทที่อยู่ในในโลกนี้อาจจะมีการเพิ่มเติม นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางทางคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องโรคติดต่อเนี่ยเขาก็จะต้องหาทางจัดสรรขึ้นมาครับแล้วเราก็คิดว่าถ้าพัฒนาสายพันธุ์ไปก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมากขนาดนี้ถ้าทุกคนมีภูมิ เรา เราไม่ได้มีปัญหากับคนภายในประเทศนะครับถึงแม้แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเราทำทำงานแล้วท่านอาจจะไม่ถูกใจมากนักอันนี้เราเข้าใจกันดี แต่ปัญหาของเราคือเราต้องสู้กับการที่จะช่วยกันในการแสวงหาวัคซีนช่วยกันในการที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเรากลับฟื้นฟื้นสู่สภาพเดิมให้ได้นะครับ
เห็นไหมคะ ทุกคนในแวดวงสาธารณสุขพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดดีกว่าไม่ฉีด เพราะถ้าหากว่าคุณฉีดแล้วเนี่ยโอกาสการติดเชื้อก็จะลดน้อยลง แต่ถ้าเกิดติดเชื้ออาการก็จะรุนแรงน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฉีด เสี่ยงต่อการเสียชีวิตน้อยลงด้วย แล้วไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ป้องกันแต่ตัวเราเท่านั้น แต่ยังสามารถป้องกันคนที่เรารักได้ด้วย คุณหมอยงภู่วรวรรณบอกไว้นะคะว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เราสามารถฉีดได้เร็วที่สุดค่ะ ช่วยเหลือได้หลายอย่างทีเดียว ช่วยทั้งเราทั้งคนที่เรารัก ช่วยประเทศชาติด้วยเพราะอะไร เพราะจะลดการสูญเสียทั้งทางร่างกาย สุขภาพ เศรษฐกิจ และสังคม ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ